ภูผา สวัสดีครับ สวัสดีครับ มากับพ่อกับอีสานบ้านเกิด สิมาหาอ่าวนี่ครับ นี่อ่าวเฮา มานี่ครับ เดินทางมาตามทุ่งนาครับ ขอบฝั่งสระนะครับ นี่ก็เป็นสระ แต่ว่าน้ำบ่มีแล้วครับ แห้งหมดแล้ว ไป มื้อนี้เฮาสิเข้าไปหาอยู่ในนี่ ในป่านี่ ไป เตรียมอุปกรณ์ ถือตะกร้า นี่ อุปกรณ์เรา เรามีหนึ่งอัน เลื่อยบ่ต้องเอาไปดอกนะ เดี๋ยวค่อยมาเอาเนาะ เอาเลื่อยน้อยไป กับมีดตัดกิ่ง เลื่อยน้อยกับมีดตัดกิ่งกับอันนี้ เดี๋ยว ยังนะ เบิดแล้ว ไฟแช็ก ไป เฮา นี่ครับผม ไป เอาธูปไปนำ เฮาสิไปเลาะหาแถวนี้ ไป ลุย ไป ภูผา นำหน้า ไป ทางนี้ ทางนี้ ไปทางเก่า ไป เออ เลาะหาตามพุ่มตามดง พุ่มนี่มีบ่ บ่ปรากฏเห็น แม่บินเข้าออกก็บ่มี ภูผานำไปละ โอ้ ดงครับ ดงฮกครับ รอแน่ อู้ ไปง่ายก็ไปก่อนเว้ย รอแน่ มึงครับพื้นที่ มันต้องมีแหละอะ อันนี้ต้นแคป่าครับ ดอกแคป่าหล่นเต็มเลย ดอกแคป่าหล่นเต็มเลย ภูผามาทางพี้ก่อนแล้วลูก สุดท้ายก็เห็นครับผม อยู่คาตานี่นะ เห็นไหมครับ เห็นกันไหมครับผม เดี๋ยว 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 พี่น้องมันก่อน นี่ ย้อนแสงบ่ ฮังบ่ใหญ่ปานใดครับ ไป ลุย เตรียมอุปกรณ์เฮา เตรียมอุปกรณ์ แป๊บนึง เอายากแต่ว่า
กุบตกแล้ว ไอ้ ฮังคนน้อย
โอ้ย ฮังน้อยแฮงแท้ นี่เฮ็ดใหม่บ่ มันฮังมิ้มหรือฮังหยังนี่ โอ้ย อยากหัวแท้วะ โอ้ย เบิ่งฮังแหม เบิ่งพี่น้องฮังมิ้ม <laughs> โอ้ย อยากหัวเว้ย น้ำหยด หยด หยด น้ำหยด น้ำหยด <laughs> โอ้ย เสียงหัวเอา เป็นไงครับพี่น้อง พาเด็กน้อยมาเอามิ้มครับ ได้มิ้มส่ำเด็กน้อยนี่แหละครับ <laughs> โอ้ย เบิ่ง โอ้ย ตาย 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 ยกนิ้วโป้ ยกนิ้วโป้ขึ้น นี่ เพื่อนผู้พากันแล้ว มา ผู้พามา เอา หาต่อไปเรื่อย ไม้ดีๆ มันต้องมีแล้วนะ ป๊าด ไม้นี่ไหม งามแฮง อยู่ไสล่ะ คือเงียบ โอ้ย มีฮอดลุงเหมียว ไอ้เจ้าเหมียว มาดูเจ้าเหมียว ผู้ผา แมว แมวผู้ใดวะ
แมว แมว
เห็นแมววะ แมวผู้ใดวะ เห็นแต่ตาขอมออยู่ มันอยู่หม่องอีหยังอะแมวอะ
แมว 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 หลงทาง
แมวมันหลงทาง สร้างปึกอะ ป๊าด ดอกม่วงไหม ถืกเจาะซะๆ เลยอะ นกเจาะเป็นฮูเลย เออ เต็มต้น ต้นหว้าไง มีปะ พากินหว้าบ่ผา บอกว่า มีหางมิ้มบ่บอกว่าใหญ่ว้าหน่วยอย่างใหญ่เด้อวะ หน่วยบักใหญ่เลย
หยัง
หน่วยบักว่า นี่ไหม หน่วยบักใหญ่เลย เบิ่งครับผม หน่วยบักใหญ่เลยเฮ็ดจั่งใดสิได้กิน ไปหามิ้มต่อเฮา โอ้ย เห็นบ่
เนี่ย
เห็นบ่มิ้ม
เนี่ย
เบิดป่ามีห้างเดียวเลยนะ โอ้ยห้างกับห้าง ลูกมิ้มดอกบ่น่าเอาดอกเหลียวบ่เห็นครับผมมันสูง มันสูงเอื้อมมือสูงประมาณ2.50 เมตรนี่แหละ ไปเอา ไปต่อ ไปดีเด้อ ตรงนี้มีบ่ฮะ เดี๋ยวจอดโฮมนี่เขาหาต่อ จอดโฮมนี่ก่อน ครับผม เลาะตามข้างคลองมาเห็นบ่นี่พี่น้อง เลาะตามข้ามคลองมา มาพออยู่ห้างหนึ่งหาจนว่ากำลังสิกลับเห็นแม่มันบินครับผม นี่แม่มันบินจากต้นไม้เอ้ามันบินไปใส่กระซ่อมเบิ่ง บินเข้านี่ครับ นี่ครับ เห็นบ่ครับ เห็นบ่ครับผม ลุย ไปเตรียมอุปกรณ์ มาถอยมา ไม่ต้องเข้าไป ลงมายัง
ลงมาแล้ว
ฮะ
นี่อยู่ใกล้ๆนี่
ลงมาแล้ว
มาแล้วนี่
ไหน
นี่
เอามาเอามาล่มมัน หมุนออกมาเลย เห็นหัวน้ำมันบ่ โอ้สะออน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  ไงดิ เอา อ่ะ นี่ ตัดตัดตัดขออย่าตัดเด้อ ปึ๊บ
โอ้
มาเชื่อมาเอามาใกล้ เอาพี่เอาพี่เอาพี่ เอามาพี่พี่แม่ห่างเธอเห็นไหม
อย่าไปเยี่ยว
มันอย่าไปอยู่ไกลมาพี่มาข้างหลัง รู้เรื่อง เรื่องบอกเลย บอกเลยไม่รู้เรื่อง มาถือมาถือ เอามานี่มานี่เอาถือนี่ เอานั่นออกเอานั่นวางไว้ เอานั่นวางไว้เออจับนี่ จับสองข้าง เออ จับอยู่หันละ ใจเย็น เอานะคนหมดไปก่อน ใจเย็นใจเย็น อย่าฝ่าเห็นนะ แม่นายคือบ้านหลังต้นหลา นี่แหละครับผม ประสบการณ์ครับฝึกให้หลานครับ นี่เบิ้ง เป็นไงล่ะบ่ย่านครับผม เฮาเซฟนะครับเนาะเฮาอย่าล้มควนให้หลานให้ปลอดภัยนะครับเบิ้งหัวน้ำหวานครับ เป็นไงครับผม เต็มน้ำเต็มหน่วยเต็มเม็ด มากหลาย เป็นไงเถอะยกนิ้ว <coughs> ยกบ่ได้ด้วยสิล้น <laughs> ไปต่อเฮา มีบ่มี
ทั้งหมดไม่มี
ฮะ
ไม่มี
ไม่มี แล้วอันนั้นมันคืออะไร อันนั้นมันคืออะไร ดอกบัว เก็บบัว มา เราเก็บบัวบ่ได้มีมาเก็บบัว
โอ้ย
ก็ตกใจเบิด <laughs> มันก็ให้ดึกไม้ใส่กรงไม้ ว่ามันงู เอาไปตามคลองพ่อเนาะ อ๋อ มิมบ่ได้แม่นบ่ มิมบ่ได้ก็เอาดอกบัวทันตัว นี่ เอา เอาอีกวะ ไปที่ละรอยัง เอาดอกบัว อันนี้ก็แล้วกัน
เอาอีกสามสี่อันพอ
โอ้เลือกพร้อม
สามสี่อัน
อันนั้นแก่แล้ววะจนเขียววะ
โอ้ไหน
อันนี้ แก่แล้ว นี่อันนี้นี่ ดำไปแล้วแก่ ไป สรุปมาหาอย่างกันเถอะ มาเอามิ้มหรือมาเอาบัว
บัว
เอาบัว เอ้ยอึบอึบจุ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 บ เราจะตกน้ำ เอา
มาเป็นคน
เอาใบบัวไปปิดมิ้มเนาะ
โอเค เริ่ม
โอเคพร้อม
ไปสร้างให้เหนือไปบัว
โอ้เอาใบบัวเป็นกลางห่ม โอ้ ไอเดียบรรเจิด เอา ถือสิไหม เอานั่นออก
มีดอกนี่ไง
หมอเอานี่อันนี้ เอานั่นออกเออ มึงไอเดียบรรเจิด มา ไม่ขี่ตัวนี้ ห่างเอ้ยดาก <laughs> ไป มันถึงเวลานอนแล้ววะเด็กหน่อย เอาไง นี่ห้างหนึ่งครับ ตัวห้างหน่อยให้ครับผม มาขี่รถมาก็เติมหนึ่งอยู่ มาพอห้างนี้ ไป เตรียมอุปกรณ์ ไปเอาอุปกรณ์มาด้วยครับผม น้อยๆครับแต่ว่าหัวน้ำหวานนี่ บ่น้อยเลยครับ พอดีคำครับ เบิ่งถึงหัว หัวน้ำหวานพอดีคำเลย ผมมาถนัดเนาะ ไป ขออนุญาตตัดด้วยครับอันนี้ ไป ขออนุญาตตัดครับขออนุญาตตัดครับผม เบิ่งหัวน้ำหวาน เด็กเอามิ้มครับ เป็นไงเถอะ ถือจังแม่ ถือจังแม่ ถือแม่หนึ่ง <laughs> เจ็บปะ <laughs> บ่รอดครับพอดีเด็กเอามิ้มบ่รอด <laughs> แม่มันก่ออยู่ใหม่นี่ไหมครับผม <laughs> ไปจับใหม่พอดีมันใส่เอา <laughs> ไป <laughs> ยกนิ้ว นี่ <laughs> หนาขึ้นไปนี่ครับ พออีกแล้วครับผม ห้างหนึ่งครับ มา ลุยวะมือนี้หมานเถอะเสี้ยนเถอะเสี้ยนเถอะหันมากันนะ โอ้หมานเถอะวะหมานหอดแม่มิมหมานหอดมิม <laughs> โอเคครับผม เสี้ยนเถอะถือไว้ ถือไว้ ผม มิมบ้านผมหายครับผมดุมาก หายหลายครับ มานี่ เซียนเธอก็ถือไปดอกหนึ่ง ผมก็ถือ3ดอกแล้วครับ <laughs> โอ้ย2ดอก2ดอกว่าผิด เป็นร่วมเป็น3แหมวะ ให้แห้งครับ นี่ทูบดอกเดียวเมื่อกี้ครับ บ่ไหวครับผม มาเจอ3ดอกเลย ดอกเดียวไว้กับ3ดอกล่มน่านไป เซฟๆครับผม หมานมิมครับวันนี้หมานเหล็กในครับ เสี้ยนเถอะ สิถือบ่นี่ ฮะ ไม่ เสี้ยนเถอะว่าเอาแล้วครับเสี้ยนเถอะเสี้ยนเถอะว่าเอาแล้ว เสี้ยนเถอะว่าเอาแล้วเด้อ หัวน้ำหวานครับผม ห้างมาใหญ่ครับ ตัวหัวน้ำหวานนี่ เบิ่งครับ ห้างมาใหญ่เลยครับพี่น้อง คำหนึ่งครับ คำใหญ่ๆ2คำนี่ ลุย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  อ่ะตัดเราได้ป่ะนี่ ขออนุญาตตัดครับผม ลุยเลย เชียนเถอะ มานี่ เอาอันไกลมา
ไป
เออ มาพี่มาพี่มาแล้วพี่ มาแล้วพี่ เชียนเธอครับ เอาถือ ถือนี่ถือ เออถือไว้ถือมานี้แง่ตรงนี้ มือหนึ่งจับหนีไว้มือหนึ่งจับเออ เออกันไกลเดี๋ยวจะไปไกลมันแห้ง เสียนหน่อยครับ ผมเห็นยังไงผมกับหัวเนี่ยมัน เดี๋ยวจะไปไกลมันหลายหลายว่าใส่หรือเปล่า ขออย่าตัดด้วยครับผมนะใจเทียนเธอเสี้ยนเธอถือไว้ครับ ผมขออนุญาตตัดครับ เทียนเธอล้มไว้ล้มไว้ โอเค เอาถือกล้อง โอเคโอเค ครับ จัดมา4หั่งแล้วครับผมเสี้ยนเธอวันนี้4ลังกับหนึ่งเหล็กใน <laughs> นี่ครับ คำยังไงครับผมถือนิ่งๆถือนิ่งๆเออปฏิโทปฏิทังกระมังแตก มา เบิ่งน้ำเลยครับ ยกนิ้ว นี่รังที่สามยกบ่ค่อยขึ้นครับถึกนิ้ว <laughs> ถึกหนึ่งแม่ รังที่สี่ยกนิ้วขึ้นยกนิ้ว ยกนิ้วกัน มาพี่น้องมื้อนี้แหละครับผม มาฮอดบ้านแล้ว มาฮอดบ้านแล้วเฮาก็สิมาเบิ่งฮังมิ้มเฮาว่าเฮา ฝีมือส่ำใดบู เซียนเถอะ เซียนภูผา อันนี้รังที่หนึ่งครับ อุ้มปุ้มครับ
หมากัดนิ้ว
อุ้มปุ้มกดโฟกัสด้วยครับนี่เอาใกล้ๆนี่แป้งนี่ใกล้ๆนี่รังที่หนึ่ง รังที่หนึ่งของเรานะครับ อุ้มปุ้มครับ ต่อไป รังที่สองครับผม พอไหมรังที่สองไหมมันนับจากสี่มาเนาะ อันนี้รังที่สี่ อันนี้รังที่สาม อุ้มปุ้มน้อยหัวน้ำหวานเต็ม กด
หมากัดนิ้ว
โฟกัสนะโฟกัส อุ้มปุ้มน้อยหัวน้ำหวานเต็มครับผม
ส่งไปหาหมกเถิน
อันนี้นี่เป็น แม่อันนี้นี่เป็นมิมที่โหดร้ายที่สุดในโลกเลย แต่เอามิมมาเธอถือตรงไหน ถึกนิ้วครับผม <laughs> เชียนผู้ผาถึกนิ้วไหนเชียนผู้ผามา เชียนผู้ผาให้ตรงไหน นี่ครับผมแต่ว่าก็บ่มีห้อยครับ นี่เบิ่งของผมนี่ ห้างเดียวกันนี่ นี่ แต่ว่าผมหักถึกมิมตอดผมหักบ่บวมครับผม จักเป็นยังไง ถึกสองแม่หนึ่งสอง เอ้ย หายแห้งขนาดล้มควัน มาต่อห้างนี่ก็สิ ท่านนี่สิกลับบ้านแล้วเหลือบเห็นพอดีอยู่ต้นไผ่ครับห้างนี่ก็คือกมูแน่อยู่โอ้ยทับ โอ้ย <laughs> ว่าแล้ว โอ้ยห้างงามๆครับผม ไม่ทับ ครับผม โฟกัสแน่
เสียดายมันอันนี้นะ
เอ้ย ผมมา รังสุดท้ายเป็นรังที่ เอายากที่สุด <laughs> บ่มีหยังจักอย่าง
เอามาทำไมไม่
งาน้ำ
เอาให้มันตัวโต
อันตั้งแต่โฟกัสดูโอ้ยงาน้ำ นี่ครับผมเอาเซียนเธอจับนั่งลง ไหนครับ นี่ครับ ผลงานมื้อนี้ครับผม เอา เธอ ฝากพี่น้อง เอา ว่าตาม เด้อ
อือฮึ
สวัสดีครับก่อน สวัสดีครับ ฝากกดติดตาม เอาเว้าตาม
ฝากกดติดตาม
เว้าดีๆ ยิงแขวกัน ยิงแขว นี่ ฝากกดติดตาม
ฝากกดติดตาม
ช่อง
ช่อง
อีสานบ้านเกิด
อีสานบ้านเกิง
อีกบ้านเกิงมาใส่ <laughs> เอาไหม ฝากกดติดตาม
อีสานบ้านเกิง
อีสานบ้านเกิดเด้
อีสานบ้านเกิด
เออ เด้อครับ เอาไหม
นี่ครับ
หันมาเนี่ยในกล้องนี่แหม
นี่ครับ
อีสานบ้านเกิงบ้าบอคอแตก นี่ครับผลงานครับผม มา หัวน้ำหวานยั่วๆ นี่ นี่ ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ